แล้วก็รู้ว่าจีบแต่ณตอนนั้นไม่ได้นี่เลย ตอนนั้นคือเที่ยวอย่างเดียว
อืมแล้วรู้ไหมว่าพี่เปิ้ลตอนนั้นเขาฮอตมาก
ใช่ ฮอตก็เลยถึงไม่ไม่ซีเรียสกับเขาเลยไง
อ๋อก็คือตอนแรกไม่ได้แบบกะแบบจริงจังอะไร
โอ้ยไม่เลยไม่เลยเพราะเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
อ่า
ใช่นะณตอนนั้นนะแล้วเราอยู่หญิงล้วนมาตลอดเพื่อนก็จะเตือนแบบอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งตอนนั้นเขาก็ใช่โอ้โหตอนนั้นเขาก็นะ
<laughs> อ่าสุดฮอตสุดฮอต
เออเราก็แค่ว่าเอาตรงๆตอนนั้นพี่เปิ้ลก็รู้เราก็แค่แบบอ่ะพี่เปิ้ลมาเลี้ยงเรา
อ่า อ่า
อ่าพาไปกินข้าวแบบอ่ะนั้นพี่เปิ้ลจะชวนไปนะจูนก็ขนเพื่อนไปด้วยเลย
step คนสวยต้องทำอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะนี่คือเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จของคนสวยแก๊งคนสวยจะแบบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากในกลุ่มแล้วแบบจะมีคนมาคอยเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่แล้วพาเพื่อนไปสูตรสำเร็จ
<laughs> ใช่ เราก็เอาเพื่อนไปทางเขาก็เอาเด็กพวกสารแหน production มาพอมันอยู่ด้วยกันปุ๊บมันสนุกจังเลยเขาเริ่มแบบไปคนเดียวได้ไหมอ่ะไม่ต้องเอาเพื่อนมาได้ป่ะ
อ่า อืม อ่า อ่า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 
<laughs> อะไรเงี้ย pattern เดิมเลยพี่เปิ้ลไม่มีพิษมีภัยอะไรเลยคนโบราณเลยคนนึงนะตอนนั้น <laughs> เป็น
<laughs> ก็เราต่างกันตั้งสิบเก้าปีนะ
เป็นผู้ชายโบราณคนนึงแหละตอนนั้นคือแบบอ่ะเอาเราไม่ให้ไปเหรอเอาก็ได้ก็ได้ไปคนเดียวก็ได้ก็กินข้าวกันนู่นนี่แล้วก็แบบชวนเราไปซ้อมเจ็ตสกีเขาต้องไปซ้อมเจ็ตสกีเราก็บอกไม่เอาไม่ไปไม่ชอบ
อ่า อ่า ตอนนั้นให้คะแนนหนึ่งถึงสิบพี่เปิ้ลสายเปย์เรากี่คะแนนคะ
วิเขาก็เลี้ยงเราตั้งแต่วันแรกเลยนะ
ก็คือเต็มสิบ
ใช่
เจ็บเป็นสายเปย์เลย
เลี้ยงตลอดใช่
เอ้ย
ถึงไหนถึงการไปไหนพี่ไปด้วย